สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ 1,746 ดอลลาร์ถึง 1,766 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 107.39 ถึง 108.09 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 35.90 ถึง 36.16 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยดัชนี CPI ประจำเดือนตุลาคมของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดจะเป็นปัจจัยให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะที่นักลงทุนยังคงจับตารอผลการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐซึ่งหากพรรครีพับลิกันนะคะครองเสียงข้างมากในทั้งสองสภาจะส่งผลบวกต่อทองคำมากที่สุดขณะที่มีปัจจัยหนุนเพิ่มหลังทางการจีนประกาศผ่อนปรนมาตรการควบคุมโควิด -19 ประกาศลดระยะเวลาการกักตัวของนักเดินทางขาเข้าซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการที่สำคัญของนโยบายโควิดเป็นศูนย์อีกทั้งยังยกเลิกบทลงโทษแบนสายการบินที่พานักท่องเที่ยวติดเชื้อเข้าประเทศด้วยเช่นกัน ความคาดหวังการเปิดประเทศของจีนจึงส่งผลให้เงินหยวนแข็งค่าขึ้นกดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงและกลับมาหนุนทองคำราคาทองคำดีดตัวขึ้นค่อนข้างมากทั้งนี้หากราคาสามารถทรงตัวอยู่เหนือบริเวณ 1,750 ดอลลาร์ได้อีก 2 วันจะเป็นการยืนยันทิศทางขาขึ้นในระยะยาวระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,735 ดอลลาร์และ 1,720 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,700 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,765 ดอลลาร์และ 1,785 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 11 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,900 บาทขายออก 30,000 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,364 บาท 92 สตางค์ขายออก 30,500 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 11 ราคาเป็นบวกไปที่ 200 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ